สวัสดีจ้า มาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งดอกไม้ยามมื้อแลงเนาะจ้า ดอกไม้งามๆ มาน้องรินรี่เบิ่งแหน่ พ่อใหญ่อยู่เรือนมักสีเหลืองก็เลยสิเน้นดอกไม้สีเหลืองจักหน่อย ลินลี่งามแฮง ดอกบักเอฟเลยจ้า ดอกใหญ่กว่าหน้าคน นั่น ดอกละ ใหญ่ใหญ่ ชมดอกไม้ยามมื้อแลงเนาะจ้าเนาะ ใหญ่อีหลี งามหลาย มาพี่น้องมาเบิ่งดอกฟินงามบ่ นี่ทันได้บานเด้ดอกนี้ทันได้บาน นี่หมากเด้นี่หมากฟิน นั่น ลมก็แฮงแต่ว่า นี่เนี่ยอันนี้กำลังร่วง นั่น ร่วงนั่นร่วงออกจากหน่วยนี่นี่หน่วยนี่หน่วยน้อย นี่หน่วยใหญ่แก่แล้วเด้นี่เริ่มแก่แล้ว โอ้ยสะออนแฮงงามหลาย รอเวลามาตั้งสามเข้าปีที่สามมั้งปลูกเนี่ยเนี่ยหัวก็เห็นต้นเพิ่น เอ่อหมู่มาเล่นนำเนาะเลยขอเพิ่นขอในเพิ่นมาปลูก งามหลายเบิ่งแหน่ โอ้ยงาม ถูกใจหลายนั่น สีชมพูเนาะอันนี้ก็แม่นนั่นอิหยังก็ดาวกระจาย ดาวกระจายอยู่นี่มีแต่สีชมพู นี่ดอก ดาวเรือง ดาวเรืองมีหลายแบบอยู่ อันนี้สีออกสีส้ม นี่สีเหลือง สีส้มสีส้มก็งาม สีเหลืองก็งาม หมู่สองสีนี่ก็งามอีกแบบหนึ่งเนาะ ดอกไม้ กำลังงามเลยจ้ะตอนนี้ สะออนอิหยังสะออนดอกอัน <laughs> ดอกฟิน นั่นดอก คาเดียบ่เอิ้นชื่อบ่ถูกเด้โอ้ยมีฮอดหญ้าหญ้าอันนี้เดี๋ยวถอนถิ้ม เนี่ย บ่ตายเด้อจ้ะอันนี้ดีดีคือปลูกเที่ยเดียวนี่ ก็คือถ้าเพิ่นบ่ตายบ่ตายดอกปกติ มีอีกสองกอบักใหญ่ อายุหลายปีแล้วอันนี้อันนี้ปีที่สองปลูกนี่ปีที่สอง สีงามคักแต่ว่าปีหน้าสิเป็นสีใดบุ ห่างปีซื้อมาสีม่วง ปีรุ่นมาออกเป็นสีชมพูจ้อย คาเดีย อันนี้ก็คาเดียก่อนนี่ซื้อมาที่แรกสิเป็นสี สีม่วงนั่นออกไปออกมาสิเป็นสีชมพูได้นี่กอบักใหญ่ กอบักใหญ่จ้ะนั่นกอใหญ่ใหญ่ ห้าปีแล้วปลูกเองกับมือ อันนี้กอนี่น่าจะเป็นสีม่วงตอนซื้อมา ตอนนี้เป็นสีชมพู นี่กอหนึ่ง อันนี้จำบ่ได้น่าจะเป็นสีฟ้าตอนที่ซื้อมาตอนนั้นออกม่วงฟ้า ตอนนี้ก็สิเป็นสีชมพูแหละจ้ะแต่ทันได้บาน นี่ กอใหญ่คือกัน นั่นสองกอนี่ ปลูกเองกับมือจากกอบักใหญ่ กอบักใหญ่เลย